แต่อาจารย์
นานนานนาน
อ่า
จริงๆแล้วนะถ้าไม่ ได้คุณหมูมาเนี่ย เราไม่พูดเรื่อง
ใช่คุยคุยกันอยู่แล้ว
ตายหาไม่หมดต่อหน้า ไอ้ทางนี้ผมว่าอาจารย์
วันนั้นนะถ้าผมโยนเงินให้อาจารย์เสร็จหมดแล้ว
เรียบร้อยอ่ะ
โอ้โหอาจารย์จดให้ เจ็ดเก้าแล้วก็ขีด
อย่างงวดนี้ผมว่าสมัยจะจะ
แค่ตัวเดียว
จะจะนั่นไหนจะซื้อเลขอาจารย์จะซื้อเลขอาจารย์
พรุ่งนี้โทรมา พรุ่งนี้มาโทรมา พรุ่งนี้โทรมา
อาจารย์จดเบอร์โทรอาจารย์ให้เบลเอาผมชื่อหมูนะ
มันมีใบยังไง
มันโทรไหนเบอร์โทรอาจารย์โดยตรงเลย
เออมีใบอยู่นั่นแหละ
เอาผมจดชื่อหมูนะตอนนี้จดชื่อหมูไป
เอ้าเนี่ย เออ มันเบอร์โทรอยู่นั่นแหละ เอ๊ะเบอร์เบอร์เบอร์โทรใหม่นี่ยังไม่รู้นะตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ตัดทิ้งไปเลยนะ
รู้รู้ อันนี้ใช่หมด
ตัวนี้ใช่หมดตัวนี้ตัดทิ้งตัวตัวหน้า ตัดตัดทิ้งตัวหน้า
โอเคโอเค
เออตัวตัวตัว
โอเค ตัวนี้ผมกดเขียนแล้วนะผม
อย่านานนะ
เอ้ยมีปากกาไว้
คุณหมูอย่านานนะ
มีมีในเป๋าพี่ในเป๋าผมว่าเป๋าหน้าเลยอะเป๋าหน้าผมมาเปิดได้เลยพี่
อย่านานนะ จริงๆก็เขาลูกเขาถึงเนี่ย ลงมาใหม่เขา ใช่ไหมเรามาให้ตอนใหม่ๆเขามาใหม่ๆเลยนะ เราบอกสิบห้า สามให้ไว้ใจ รู้ยัง พอไป หลังหลังจากวันนั้นเขา ได้เลย